ลองจินตนาการดูสิ คุณตื่นขึ้นมาท่ามกลางเสียงลมหนาวที่พัดกระหน่ำ ความเย็นยะเยือกจนแม้แต่ลมหายใจก็กลายเป็นไอสีขาวในทันที รอบตัวคุณคือภูมิประเทศที่ปกคลุมด้วยหิมะสุดลูกหูลูกตา ไม่มีตึกสูง ไม่มีเมือง ไม่มีความสะดวกสบายใด ๆ ทั้งสิ้น มีเพียงธรรมชาติอันโหดร้าย และคุณ มนุษย์ยุคน้ำแข็ง ในช่วงเวลานั้น โลกถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งกว่า 30%ของพื้นผิวทั้งหมด ทะเลกลายเป็นผืนน้ำแข็งหนาทึบ ภูเขาถูกปกคลุมด้วยหิมะตลอดปี และอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำกว่า0องศาเกือบทุกที่บนโลก มนุษย์ต้องเผชิญกับความหนาวที่ไม่อาจหลบหนีได้ สิ่งเดียวที่ทำได้คือ ปรับตัว มนุษย์ในยุคน้ำแข็งส่วนใหญ่เป็นโฮโมเซเปียนส์แบบเดียวกับเรา พวกเขามีสมองที่พัฒนา มีการสื่อสาร มีศิลปะ และเริ่มเข้าใจพลังของไฟอย่างลึกซึ้ง ไฟไม่ใช่แค่แสงสว่าง แต่มันคือชีวิต คือความอบอุ่น คือเกราะป้องกันสัตว์ร้าย และคือสัญลักษณ์ของความอยู่รอด ทุกคืน พวกเขาจะรวมกลุ่มกันรอบกล่องไฟ จุดไฟด้วยหินเหล็กไฟและเศษไม้แห้ง บางครั้งต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะติดไฟขึ้นมาได้ เมื่อไฟลุกสว่างขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กๆ จะดังขึ้นท่ามกลางความมืดมิด นั่นคือช่วงเวลาสั้นๆ ที่พวกเขารู้สึกปลอดภัย อาหารในยุคนั้นหายาก พวกเขาเป็นนักล่าและผู้เก็บของป่า ล่าสัตว์ขนาดใหญ่ เช่น แมมมอส วัวกระทิงขนหาและกวางเรนเดียร์ด้วยหอกที่ปลายทำจากหินเหล็กไฟ การล่าหนึ่งครั้งอาจใช้เวลาหลายวัน ต้องติดตามรอยเท้าสัตว์บนพื้นหิมะที่แทบแยกไม่ออก ต้องเสี่ยงชีวิตกับความหนาวและสัตว์นักล่าอื่นๆ อย่างเสือเขี้ยวดาบ หรือหมาป่าขนาดมหึมา เมื่อสามารถล่าสัตว์ได้สำเร็จ ทั้งกลุ่มจะร่วมกันเฉลิมฉลอง พวกเขาใช้เนื้อเพื่อเป็นอาหาร หนังสัตว์ใช้ทำเสื้อผ้า ขนสัตว์นำมาห่มกันหนาว และกระดูกใช้ทำอาวุธหรือเครื่องมือ ทุกชิ้นส่วนของสัตว์ที่ล่ามาได้มีค่า ไม่มีส่วนใดถูกทิ้งเปล่า มนุษย์ยุคน้ำแข็งยังอาศัยอยู่ในที่พักที่เรียกว่า เพิงหิน หรือกระโจมที่สร้างจากโครงกระดูกแมมมอสและหนังสัตว์ บางแห่งสร้างอยู่บนหน้าผาเพื่อกันลม พวกเขาเรียนรู้ที่จะใช้ทรัพยากรทุกอย่างจากธรรมชาติอย่างฉลาดและมิ่นกิ๊ก การอยู่รอดไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือผลของความรู้และการเรียนรู้ต่อเนื่องผ่านรุ่นสู่รุ่น ศิลปะก็กำเนิดขึ้นในยุคนี้ ภาพวาดบนผนังถ้ำ เช่น ถ้ำลัสโกสในฝรั่งเศส คือหลักฐานที่ชัดเจนว่า พวกเขาไม่ใช่แค่สัตว์ที่รอดชีวิต แต่คือมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณ ภาพของกวาง ม้า และแมมมอสที่วาดด้วยสีจากดินและเลือดสัตว์ บ่งบอกถึงความเชื่อ ความหวัง และความศรัทธา พวกเขาเชื่อในวิญญาณของสัตว์ เชื่อว่าการวาดภาพคือการเชื่อมต่อกับพลังของธรรมชาติ ในบางพื้นที่มนุษย์ยุคน้ำแข็งยังเริ่มมีพิธีศพ มีการฝังร่างผู้ตายพร้อมของใช้ มีการโปรยสีแดงจากแร่เหล็กลงบนศพ ซึ่งนักโบราณคดีเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่หลังความตาย นั่นแปลว่าแม้แต่ในยุคที่โหดร้ายที่สุด มนุษย์ก็ยังคงมีความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น และมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่ไม่ใช่ทุกวันจะเต็มไปด้วยความสงบ ความหนาว ความหิว และการต่อสู้กับธรรมชาติ มักพรากชีวิตของผู้คนในกลุ่มไปเสมอ การสูญเสียจึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาต้องเผชิญ บางครั้งเด็กบางคนไม่ได้รอดถึงฤดูใบไม้ผลิ บางครั้งผู้ใหญ่ต้องเดินทางไกลข้ามภูเขาเพื่อตามหาที่ล่าสัตว์ใหม่ๆ เพราะแหล่งอาหารหมดไป โลกในยุคนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ธารน้ำแข็งเคลื่อนตัว ช่วงเวลาฤดูสอมสั้นลงเรื่อยๆ และสิ่งมีชีวิตบางชนิดเริ่มสูญพันธุ์ไปบ้าง เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปี โลกเริ่มอบอุ่นขึ้น น้ำแข็งค่อยๆละลาย ทะเลเริ่มขยายตัว พื้นที่ที่เคยเป็นทุ่งหญ้ากลายเป็นทะเลสาบ และสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ ก็เริ่มกลับมา มนุษย์ที่เคยเป็นนักล่าต้องปรับตัวอีกครั้ง พวกเขาเริ่มเรียนรู้การเพาะปลูก และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของยุคเกษตรกรรม แต่เรื่องราวของมนุษย์ยุคน้ำแข็งยังคงอยู่ในสายเลือดของเรา เรายังมีสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอด เรายังมีไฟในใจที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค บางทีไฟที่มนุษย์ยุคนั้นจุดขึ้นครั้งแรกในความมืด อาจเป็นเปลวเดียวกันกับไฟแห่งความมุ่งมั่นในหัวใจของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย เพราะท้ายที่สุด ไม่ว่าโลกจะหนาวเย็นเพียงใด มนุษย์ก็จะหาทางทำให้หัวใจของตนอบอุ่นอยู่เสมอ หากชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ต่อหน้า